หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเหรียญที่ชื่อว่า Jesus Coin แต่อันนี้จะเป็นเชนของ Ethereum นะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ย พูดในเชนของ บี เอส ซี แล้ว แต่ที่นำเสนอ บี เอส ซี ก่อนนะครับ เนื่องจาก อ่า โปรเจกต์อ่ะมันไม่ใช่เหรียญมีมซะทีเดียวนะครับ ก็คือ ก็คือมันไม่ใช่มีมซะทีเดียว มันมีเรื่องของ เอ ไอ เข้ามานะครับ ถ้าเกิดจะพูดถึงองค์ประกอบอ่ะคือดีกว่า แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญมีมในเชนของ Ethereum อ่ะ Jesus Coin นะครับ ตัวเนี้ย มัน มันมีแรงซื้อดีกว่า อันดับก็ดีกว่านะครับ ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับ รวมถึง อ่า ตัวเนี้ยนะครับ มันก็เป็นเหรียญอยู่ในทีมเดียวกันแหละนะครับ แต่ว่าถ้ามั่นใจเกี่ยวกับเหรียญใน ใน ในเหรียญมีมานะ ให้ผลตอบแทนสูงนะครับ ถ้ามั่นใจเชนไหนมากที่สุด ผมต้องบอกนะครับ ตอนนี้คือ Ethereum อันดับแรกเลย สองก็คือ Sol นะครับ ส่วน บี เอ็น บี เนี่ยอาจจะต้องรอหน่อย รอช่วงเวลาที่ บี เอ็น บี มันแข็งๆซะหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับ เหรียญ Jesus Coin เนี่ยนะครับ ก็ อ่า ราคาเนี่ยอยู่ที่ศูนย์ หกตัว สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับ วันนี้บวก สิบเก้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากใกล้ช่วงของคริสต์มาสนะครับ เพราะในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็บอกว่า อ่า ขอบคุณนะสำหรับไองานเทศกาลคริสต์มาสด้วยนะครับ สำหรับในการซื้อเหรียญนะครับ นะเหรียญตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยต้องมีความเกี่ยวข้องกับคริสต์มาสหรือไม่ก็อีสเตอร์นะครับ อีสเตอร์เนี่ยก็จะจะอยู่ในช่วงของก่อนสงกรานต์สักนิดหน่อย อาจจะปลายเดือนมีนาแล้วแต่จันทรคติอะนะนะครับ ซึ่ง อ่ะ เรา เราซื้อเหรียญพวกนี้นะครับ ก็ต้องย้ำว่าเรากาวอ่ะนะครับ ตามอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันจะพุ่งเนาะ บางทีอะนะครับ เหรียญในธีมคริสต์มาสอย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ในช่วง ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ อีลอน มัสก์เนี่ยก็ได้กาวเหรียญที่ชื่อว่า Santa Floki นะครับ เอาปั๊มทีเนี่ยสูญหายสัก สี่หรือ ห้า ตัวเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้มูลค่าการตลาดของตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสามสี่ ล้าน อันนั้นอยู่แค่ เจ็ดแสนเองนะครับ แล้วอันดับอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า อันนั้น สี่พัน กว่านะ ปริมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า ล้านนะครับ ดอลลาร์ อันดับอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ อุปทานหมุนเวียนตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ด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  นะครับ คือประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านล้าน นะครับ แล้วก็อุปทานหมุนเวียนที่มีอยู่ตอนนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านล้านนะครับ ที่มีอยู่ในระบบ สัญญาณตัวนี้คือ Ethereum นะครับ แล้วก็ มาดูกันนะครับ ว่าตอนนี้เข้าไหนไปแล้วบ้าง ก็มี Uniswap วี สอง วี สาม Poloniex เข้าแล้วนะครับ ไม่น่าถึง แรงซื้อถึงดี นะครับ ดีกว่าตัวของ Jesus ที่เป็นฝั่งของ อ่า บี เอส ซี นะครับ Open Ocean Bitforex นะครับ Jupiter แล้วก็ อ่า Open Ocean นะครับ ตัวนี้ มีรายละเอียดตัวอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วนะ ในการเข้ากระดานนะครับ อ่า เรามาดูเรื่องของ อ่า Etherscan ด้วยกัน นะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ คือคนถือเนี่ย น้อยกว่าฝั่งของ บี เอส ซี นะครับ อยู่ที่ บี เอส ซี เนี่ย หกหมื่น แต่ Transfer อ่ะน้อยนะครับ แต่อันเนี้ย Holder เยอะ เอ่อ Holder น้อยนะครับ ที่หมื่นกว่า แต่ Transfer เนี่ย อ่า ผมดูข้อมูลล่าสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ อืม เกือบแสนมั้งนะครับ น่าจะประมาณนั้น ก็ทำให้เห็นนะนะครับว่า อ่า สำหรับตัวนี้มีคนซื้อเยอะนะครับ มีคนทำธุรกรรมเยอะแต่ holder น้อยนะครับ ก็ ก็ถือว่า อ่า คนทำธุรกรรมเนี่ย มันมีวาฬปั่น นะครับ เนื่องจากผมไปดูข้อมูลใน Twitter เหมือนกัน เขาก็มีการอัปเดต เรื่องของแรงซื้อของวาฬนะครับ ว่าวันนี้มีกี่ อ่า อีท และนะครับ ในการเข้าไปซื้อตัวของ Jesus ตัวนี้นะครับ ผู้ติดตาม Twitter นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย follow นะครับ following ประมาณ แปดร้อยหก นะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ของตัวเอง ซึ่งผมเข้าดูมากลึกกว่านั้นไม่ได้นะครับ แล้วก็เกิดมาตั้งแต่เดือนเมษาปี สองพันยี่สิบสาม ก็พร้อมกันกับ Jesus ที่เป็น บี เอส ซี นะครับ ก็ต้องนั่งลุ้นด้วยกันว่าตัวไหนจะโดนปั่นก่อน แต่ตัวนี้แรงซื้อดีกว่าต้องยอมรับอย่างนี้นะครับว่า อ่า เสน่ห์ของ ของ ของ Ethereum อ่ะนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดเทียบกันโปรเจกต์กับต่อโปรเจกต์ บี เอส ซี ดีกว่านะครับ ฉะนั้นการจัดอันดับเนี่ยตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ซึ่งตัวนั้นยังไม่มีเลยนะ นะครับ ฉะนั้นการจัดอันดับเนี่ยผมคาดว่ามาจากการเข้าใน Exchange นะครับ ทำให้เหรียญตัวนี้ แซงตัวของ บี เอส ซี ไปแล้วนะครับ เอาแหละนะครับ เรามาพูดถึงคะแนนด้วยกัน ตัวนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่นะครับ ตัวนู้นน่ะ ผมให้ไปแปดแล้วนะครับ อ่า หรือเจ็ด ตัวนี้ผมให้แปดแล้วกัน นะครับ แปดหรือเจ็ดก็ได้นะ แต่ผมให้มากกว่าตัวนู้น นะครับ ตัวนู้นผมให้เจ็ด ตัวนี้ผมให้แปดนะครับ ซึ่ง ก็ต้องดูหลายองค์ประกอบนะครับว่า บี เอส ซี อ่ะคือองค์ประกอบมันดีกว่า อันนี้มันมีจุดเด่นแค่แรงซื้อเท่านั้นเองนะครับ ก็ ก็น่าจะประมาณสัก สักแปดนะครับ ตรงนี้นะ ก็เข้ากระดานมาแล้วนะ แต่ตัวนู้นยังไม่ได้เข้านะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าถ้าเกิดเข้ากระดานไปแล้วก็ต้องวัดกัน ปอนต่อปอนแล้วกันนะครับ ว่าใครจะหมัดหนักกว่า โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทาง ที่ติดตามนะครับ นั่นก็คือ ไลน์กลุ่ม กลุ่มก็คือ Mission New Moon VIP ก็เข้าไปคุยกันได้นะครับ แล้วผมก็ถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อเหรียญพวกนี้ก็สามารถซื้อผ่านกระดาน Bitget ได้ กระดาน Bitget มีเว็บสามนะครับ แล้วก็ทำการ list เหรียญพวกนี้ในเว็บ สามจุดศูนย์ แล้ว โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่ง Jesus Coin ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน
Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้